กูไปลองเอาของกูก่อนนะ
ตามขึ้นมาขึ้นมา เหลือตัวเดียว สวย
เจอแล้วอยู่ทางขวา
ขวาขวายิงเลยยิงเลยกูใส่เกราะแป๊บ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ยิงดาวไปแล้วตัวหนึ่งกูยิงดาวไปแล้วตัวหนึ่ง ดาวสองดาวสอง
โอเคก็กราบสวัสดีกับชาว Call of Duty Modern Warfare ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม JamEmYz <laughs> มันจะเป็นทางการไปไหม โอเคก็สวัสดีกับชาว Call of Duty Modern Warfare ทุกท่านนะครับผมสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมด Duo นะครับแล้วใช้ loadout ชุดนี้ไปเล่นนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่ไปเล่นกับเพื่อน2คนแค่นั้นเองในโหมด Duo แล้วก็สำหรับของแต่ง HDR ก็จะเป็นชุดเดิมนะครับผมได้เคยทำคลิปไปแล้วก็ลองไปย้อนดูได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอไปไวนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเวลาเล่นเป็นยังไงไปดูในคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
สองตี้สามตี้สี่ตี้ว่ะครับเอาไงวะ สี่ตี้ว่ะครับเอาบ้านนี้นะบ้านซ้ายบ้านซ้าย ครับช่วยด้วย ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วสวย
เจมส์
อะ
กูก็พูดกับมึงตั้งนาน
เอา
กูลืมเปิดใหม่ มึงห้างกูไปไลฟ์สัตว์กูหกเมน
เกาะแตกเย็ดที่ ไม่ดาวเฉยอะไรวะ กำลังไป
โอ้ยโดนอีก โอ้ยโดนอีก เฮ้ยปิดคิว
Behind you. Oh, damn.
เหมือนเดิมนะ เล่นสไนแต่กูจะไม่ใช้มีด
เซมเซม
แล้วกูจะใช้มีดดีวะ
แล้วกระสุนมา แต่มึงเลย
ใช้มีดดีกว่าวะมันไม่มันว่ะถ้าใช้ปืนเนี้ย มันจะง่ายไปไง
เอาตามสบายฟันให้มันโดนก็พอ
<laughs>
<laughs>
ไปดีกว่าไปเอามา10 ล้อมา10 ล้อมาข้างหลัง
มึงรู้ได้ไงวะทำไมกูไม่ขึ้นวะ
ตามข้างหน้า
ลงรถเลย
สวย
ไว้
มีคนวิ่งมา
ทางไหน
ข้างล่างมึงอะ
มาแล้วมาแล้ว ดาว โอ้ยกูโดนอีกตัววะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮีย มึงปาสตันติดกูอ่ะ ไอ้สัส มึงปาสตันเลยเหมือนปาสตัน
กูปลา
หันไปยิงมันไม่ทัน
<laughs> มันยิงอะไรวะเอ้ยซื้อได้แล้วนี่หว่า
กูไปลงเอาของกูเฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยติด บั๊กอะไรวะ
กูไปลงเอาของกูก่อนนะ
นี่ไงมันขับเข้าไปแล้วมันเข้าไปเล่นข้างใน มันต้องเล่นข้างในจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเล่นตรงเนี้ย
ไปไม่
ยาก
ไปตอนนี้ก็ลำบากอะ
ถ้าไปขวาไม่ได้ก็ต้องไปซ้ายอ่ะตั๊ก
มันก็ออกสายซ้ายคนเยอะแน่นอนวงบีวงกว้างขนาดนั้นอ่ะ
ไป
จะไปเอาโหลดเอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอา มีข้างหน้าข้างหน้า บ้านนี้บ้านนี้จะเอาบ้านไหมเอาไง
ได้หมดอ่ะ
กูมีเดสไซเลนกูจะวิ่งนะ ตามขึ้นมาขึ้นมา เหลือตัวเดียว สวย
มึงก็ไหว ไหว
มาแล้ว
ตรงนี้มีคนแน่อ้อมซ้ายตามออกซ้ายอีก จะเอาโหลดเอาเปล่าจะเอาก็รีบเก็บเลย
เหมือนนี่
มึงก็จะวิ่งไวแบบไม่บอกกูตลอดเลยนะ
มันต้องเข้าอ่ะตับมึงก็ต้องรีบวิ่งมาดิ
ปืนกูหนักอ่ะ เปิดเดสเลนแม่ง
ก็ทำให้มันเบาสิ
เปิดเดสเลน
ไม่ต้องเปิด
เปิดแล้ว เข้าบ้านนี้เป็นความคิดที่ดีมากกูบอกเลย แล้วก็ค่อยๆออกไปหล่อยมัน อยู่ให้ถึงวงเนี้ยอยู่ให้ถึงวงเนี้ยกูจะเปิดใจ RPG แล้ว แม่งอยู่ไหนวะ สวยงาม มีหน้ากากแก๊สว่ากูไปทางขวาเกมวิ่งขวาดีกว่างานเนี้ย
ไปขวาไปขวาเลยต้องไปขวาลงล่างลงล่าง
อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออก กูถือ RPG แล้วนะ ถ้ากูพลาดคือตายอ่ะมึงอย่าปาสตันนะใกล้ๆกู
ตรงนี้อยู่ได้ บ้านนี้บ้านนี้บนหัวเรา ตามดูหลังไว้ บ้านนู้นมันอยู่ได้วะ เฮ้ย เหลือ2ตัวเองตาม
มึงอย่าตื่นเต้นดิกู RPG นะกูพลาดกูตายเลยนะกูไม่ยกปืนนี้แล้วมันช้า
ยังอยู่ที่เดิม
สองรอบแล้ว
มันยังอยู่ตรงนี้มันยังอยู่ตรงนี้
บ้าใช่ปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูจะ
เกม
air strike กูจะ air strike
แอร์ใส่ดิ
เดี๋ยวดิมันกดไม่ได้
แอร์ดิ
แอร์ไม่ได้แอร์ไม่ได้
แอร์ไม่ได้ก็ต้องเข้าแล้วเพื่อน เจอแล้วอยู่ทางขวา
ขวาขวายิงเลยยิงเลยกูใส่เกราะแป๊บ
ก็แตกก็แตกก็แตก
ยิงดาวไปแล้วตัวหนึ่งกูยิงดาวไปแล้วตัวหนึ่ง ดาวสองดาวสอง
ตายหมดแล้ว
เฮ้ยมันดาวสองมันชุบมาตัวหนึ่ง
ข้างหลัง
ยูฮู จุกกูจุกกู จักรเดวจักรเดว
ฮะ
นี่ออกมาจากกินมาใช่ไหม
ก็ว่าแล้วมันดาวสองไงฮะมันต้องมีเซลล์อย่างเงี้ย แต่กูวิ่งเข้าวงก่อนไงเพราะว่ายังไง
ล่วงไปอ่ะ
เพราะว่ายังไงมันชุบขึ้นมามันก็ดาวอยู่ดีอ่ะ วงแรง
เท่ว่ะ เดอะโกตอะเดอะโกตอะ
GG guy GG โอเค GG
มึงต้องบอกว่าจีจี้เว้ยจีจี้กายจีจี้
GG GG
GG GG.